ดูจุกอัดแรงดันแบบใหม่ครับ เพิ่มกำลังแรงดันให้กับตัวปืนขนาดลำกล้อง 5 นิ้วนะ ยาวลำกล้องของคิมเบอร์ค่ายคูเซ1911 มีความยาวลำกล้องให้เพื่อนๆเลือกก็คือ 4 นิ้วและ 5 นิ้ว เพื่อนๆชอบความยาวแบบไหนครับ ตัวล่างนี่ 4 นิ้ว ขนาด compact ตัวบนนี่ 1911 คิมเบอร์ไซส์ปกติมาตรฐานครับ ขนาดความยาวลำกล้อง 5 นิ้ว มี checker ด้านหน้าเพิ่มขึ้นมา ประกับเป็นลายคิมเบอร์เหมือนกัน นกมี 2 ทรงครับ นกกลมและนกวงรีนะเพื่อนๆ ถ้าชอบแบบไหนก็ลองเลือกพิจารณากันเอานะครับ แต่ 5 นิ้วนี้บอกเลยว่าหล่อเท่เล่ท่อ 4 นิ้ว compact หยิบจับใช้งานสะดวกนะเพื่อนๆ ก็ผู้ซื้ออายุ 20 ปีบริบูรณ์นะ ถ้าชอบถูกใจสั่งซื้อที่ไลน์นี้ครับ @HCBBGun ร้าน HUDCHEW นะครับ หรือ BB Gun ชัยนาทผมช่างนัน Airsoft Gun นะครับผม ก็บ้านอยู่ใกล้เขตสุพรรณนะเนาะพูดเนอร์เลย อ่ะโอเค ขอบคุณครับ